น้อย ลอย ลอย อันนี้เร็ว สวัสดี สวัสดีจ้าลอย มานี่เร็ว อยากไปแล้วเหรอ อยากออกไปแล้วเหรอ อยากออกไปเล่นแล้วเหรอ มีแต่ฝนเลยนะเนี่ย เปียกหมดเลย โอ้โห มาหาแม่เร็ว จะไปหาเพื่อนเลยสิ ร้องหากันเลยเนี่ย ฮะฮะ ตอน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  ตอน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 ผมชื่อจาลอยครับ ผมมีฟันแล้ว ฟันของผมก็ สวยครับ <laughs> อะไรเนี่ย ไปดูดนมเขามา นี่ ฟัน ฟันสวยหน้าใส ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง นางชื่อฝรั่ง ตัวนี้นางชื่อฝรั่งนะคะ ฝรั่งคือหมา ที่หน้าว่าเหมือนฝรั่ง ลัง อันนี้ ยายง่วงแล้วครับ ไม่ใช่ครับสิค่ะ และตัวนี้ก็คือ ไอ้ตูบ ตูบจ๋า ส่วนตัวนี้คือ นางนวลไหนไหนนาง นางนวล สำรวจ สำรวจหนู สำรวจ ก่อน มาเร็วอย่าลอยหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เร็ว กินไหมกินไหม กินไหมบ้าง กินไหมบ้าง ตอนนี้เรากำลังใช้หลังของจ่าร้อยเป็นฐานในการถ่ายวิดีโอ <laughs> สมาชิก ท่านที่สอง ชายเดี่ยวของเรา ฮัลโหลทุกคน เราชื่อชายโอ๊ยเราเสียงผิด ฮัลโหลทุกคนเราชื่อชายเดี่ยว เงียวเงียวเงียวทุกคน ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย อาจุก มิสมิสจุก ไม่ใช่มิสเตอร์มิสจุก กล้องเราก็จะสั้นๆนะคะเพราะว่าเรากำลังไล่คุณวัวไป ไปกิน เออเหยียบเชือกกันไปอยู่นี่แหละ เหยียบเชือกก็แปลว่าแอบไทยคือเหยียบเชือกเนี่ยตัวหลังเหยียบตัวหน้าตัวหน้าก็ไม่ได้ไปบางทีคนก็เหยียบ โอ้โหวันนี้น้ำก็จะขาวภาพ มีนกนะคะมีนก มีนกมาหากิน น้ำก็จะขาวภาพเพราะว่า เมื่อคืนฝนตก เราต้องปีไล่วัวก่อนเมื่อกี้เราก็หายไปเนื่องจาก เราไปไล่อีวัวอยู่ครับ อันนี้น้ำเยอะเนาะเราต้องหาที่ที่มันเป็นโคกๆสำหรับผูกวัวนะเพราะว่า ก็ไม่อยากให้มันอยู่ใน คอกเนาะ อยากให้นางมากินหญ้าไง ในคอกมันก็จะ มีแต่ ฟางฟางฟาง อันนี้ก็อยากเดินในน้ำเนาะ เขากระเทินเทิงโขกเจ้าของก็อยากย่างในน้ำ มา มาย่างเทิงโขกแล้วเร็ว น้อย ดูคนกินหญ้าปากมอมแมมเลยฮะ ดูกินหญ้าปากมอมแมมเลย ฝนตกหนึ่งวัน ไม่ใช่หนึ่งวันประมาณ บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น น้ำจาก แห้งๆก็ท่วม โอ้โห ท่วมเหมือง เหมืองหรือคลอง เป็นคลองทำไมต้องทำคลองด้วย อันนั้นก็คือสระเราก็จะท่วมสระด้วย ว่าจะสูบปลาก็ไม่ได้สูบเนื่องจากน้ำท่วม ทาง โอ้โห ตรงนั้นก็ตรงนั้นก็จะเป็นสวนเรา นี่คือไม้ไล่วัว ที่หาตรงไหนก็ หยิบมาเลย อันนี้คือท่านพ่อใหญ่ไทย เป็นบรรยากาศยามเช้า ก็จะมีพระ อันนี้จะเป็นพระวัดป่า ท่านกำลังจะเดินขึ้นไปบนโคก มันก็จะไปทะลุที่วัดนะคะ วัดป่า มหาวัน กล้องละ อันนี้ก็ถึงบน บนสระ เราแล้ว ขา ขาแดงเป็นขาเหลือง เพราะใบเหลืองหมดแล้ว อันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลากันนะคะทุกคน ให้อาหารปลานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวเราไปตักอาหารก่อน โอ้โห ปลาจงมา ปลาจงมา สังทองยังอาย <laughs> จงมา เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันนะคะ อันกระคุเพิ่นก็เปียกน้ำเนาะเพิ่นใส่แก้วมา เราจะแป๊บนึงนะทุกคน โอ้โห ทานตะวันของเรา วันนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ เราไปเปิดร้านก่อน ผักปลอดสาร คือปลอดสารจริงๆ <laughs>